สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งครับ เอฟ ซี บอสโจโดยเฉพาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ พี่น้องผมรอโอกาสนะฮะ รอความคิดตกผลึกขึ้นมา และจะมาพูดรอเวลานะครับ เรื่องหยังนะฮะ เรื่องนี้นะครับ ความคิดส่วนตัวผมย้ำนะครับ ผมขอย้ำว่านี่คือความคิดส่วนตัวของผมเองนะครับ ถ้าพี่น้องไม่เห็นด้วย หรือว่าบ่แม่นข้อยบ่มักกะบ่เป็นหยังนะครับผม ก็คือว่าสำหรับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้คือไผ บอสโจครับ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศานะครับ พี่น้องก็สิฮู้ในหลายๆคลิปนะว่าบอสโจคือหนึ่งในไอดอลของผมนะครับ หนึ่งในไอดอลเลย ผมจนปักหมุดไว้หน้าเฟซผมครับ อืม ผมไม่ได้อยากประสบผลสำเร็จเหมือนแกนะครับ บ่ได้อยากประสบผลสำเร็จคือเลาหรอกนะครับ เพราะว่าเรายืนอยู่คนละจุดกัน แต่ว่าแนวการคิด กระบวนการคิด การวิเคราะห์ วิสัยทัศน์นะครับ การวางตัว มันสามารถที่จะนำไปใส่นะครับ ในชีวิตของผมได้นะครับ ผมวิเคราะห์ออกมาแนวนี้นะครับ แล้วบัดที่นี่นะครับ ผมตั้งฉายาให้เลา ผมคนเดียวเด้ อืม ผมคนเดียว ผมคิดว่าบอสโจคือ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย มื้อนี้เนี่ย วันที่สามสิงหาเนี่ย ปีหกหกเนี่ย คือ Influencer อืม แห่งวงการหมอลำ Influencer เบอร์หนึ่งเลย แห่งวงการหมอลำครับ อืม Influencer เบอร์หนึ่งแห่งวงการหมอลำ หนุ่มโจยมนินทร์นามวงศา อืม ไม่แน่ ก็จะอาจ อาจจะอีกไม่นาน อาจจะมีสำนักข่าวดังๆ อาจจะเอาความคิดเนี้ย อืม ไปทำเป็นกระทู้ข่าวเลยก็ว่าได้ อืม เนี่ย เพราะว่าหยังนะครับ ตั้งแต่เราเฮ็ด YouTube มา เราบ่ได้หวังหยัง อืม ที่แรกทำลงไปทำลงไป ทำลงไปเรื่อยๆ แต่การทำของแกแกคิดมาก่อนแล้ว ว่าเอ้ย ให้คนรู้จักแก เออ ให้คนรู้จักสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นการประชาสัมพันธ์ เป็นการขายคาแรคเตอร์เจ้าของ ด้วยความที่เป็นคาแรคเตอร์ของบอสโจครับ เลยเฮ็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ได้รับหลายอารมณ์ ดราม่าก็มี ม่วนเฮฮาก็มี ความรู้ก็มี อืม วิสัยทัศน์การเป็นผู้นำก็มี อืม พี่น้องบางคนบ่ฮู้ได้ว่าเบิ่งไปนี่เจ้าของมีความสุขบ่ฮู้เด้ เชื่อบ่ นั่นมันคือคาแรคเตอร์ มันคือสิ่งที่เราคิดออกมา ผมบอก ผมจำ ผมคำบอกผมไว้ด้วยครับว่า นี่แหละครับ Influencer เบอร์หนึ่งของวงการหมอลำเลยผู้นำโซเชียลครับ ทุกวันนี้ ขอให้มีโซเชียลอยู่ในมือ องค์กรคุณจะอยู่รอดนะครับ แล้วก็มื้อนี้เล่าโพสต์ขึ้นมา สองโพสต์ โพสต์แรก พี่น้องหลายคนหลายท่านก็สิฮู้นะครับ ถ้าอยู่ในโซเชียล และก็ยิ่งถ้ามี Facebook นะฮะ เกี่ยวกับการทำเรียวแม่นบ่ครับ เรียวทาง Facebook นี่ก็คือคลิปสั้น ไอ้คลิปสั้นนะครับ ถ้าเปรียบกับ YouTube ก็คือคลิปช็อต ประมาณนั้นนะครับ ลักษณะคลิปสั้น แล้วที่นี่เมื่อวานนะฮะ ทางเฟซ เฟซเพิ่นบอกว่าระบบคำนวณยอดเหรียญจากรายได้ มันเกิดการ error มันก็ปรับลดลงมา พี่น้องหลายคนหลายท่านก็เซ็งอิหยังก็ว่าแน่ไป พี่น้องบ้านเฮากำลังสิดังพะนะ <laughs> กำลังสิเป็นดารานะครับ มันมีประโยชน์หลายอย่าง นี่ เราโพสต์กันมาครับ โพสต์แรก เมื่อวานนี้เราก็เริ่มลง ลงคลิปเลย เห็นบ่ มื้อละเป็นสิบ สิบคลิปประมาณสองมื้อติด อ่า เราพี่ เราบอกว่า ผมเริ่มทำเรียว ตั้งแต่วันที่สี่ เอ้ย เป็นวันที่สี่ อืม จนฮอดมื้อนี้นะ วันที่สามนี่ ในวันที่สามสิบเอ็ดนะฮะ สี่วันที่ทำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง อืม เงินบ่ได้หลายบ่เป็นหยัง นี่คือความคิดเรา ฟังดีๆครับ แล้วแต่เพิ่นสิให้ แล้วแต่ YouTube เพิ่นสิให้ นะ แต่กำลังใจที่พี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามาชม มันมากกว่าและได้คนติดตามเพิ่มวันละ เอ้ย วันเดียวหมื่นคน เมื่อวานประทับใจสุดๆ อ่า คิดเบิ่งเอา คติประจำใจของผมฟังไว้ครับพี่น้อง สามารถนำไปใส่กับชีวิตเจ้าของได้ครับ ผมคิดมาตั้งแต่ตอนทำคลิปแรกที่สำเร็จทาง YouTube คือ นี่คติเล่า เฮ็ดไปโลด อย่าฟ้าวหวังเรื่องเงิน ถ้าเฮ็ดดีคนเบิ่งหลาย เงินตามมาเอง เฮ็ดอย่างต่อเนื่อง ลุยลุยลุย สักวันต้องเป็นวันของเรา คิดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาหาเราเอง เรา เราคิดแล้วแหละว่าสิ่งที่เราทำมันดีครับ นี่ผมแปลออกไป คิดแล้วแหละว่าสิ่งที่เราทำมันดีเนี่ย ผลที่ตามมายังไงมันก็ดีครับ แต่มันจะดีมากดีน้อย ดีช้าดีไว อันนั้นอยู่ที่องค์ประกอบอื่นว่าไป แต่พื้นฐานของคำว่าดี มันก็ต้องดีอะกลับมา อ่า แล้วโพสต์ที่สอง โพสต์ที่สองเนี่ย เจาะจงเลยพี่น้องฟังให้ดีบัดนี้ ต่อเนื่องกันเลยครับ สองโพสต์นี่ ห่างกัน สามสิบ นาที นอกจากละว่า นอกจากคลิปที่เดียวๆสดๆแล้วนะ ก็จะมีคลิปที่ผมอัพเพื่อความสนุกสนานบันเทิง นี่ สำหรับตัวผมบ่เคยคิดด้วยคำว่าเฮ็ดหยังคนกะเบิง คือหมายความว่าทุกคลิปนะครับ ที่เราเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิง ผ่านกระบวนการคิด ผ่านกระบวนการวิเคราะห์ ออกมาเรียบร้อยแล้วนะ เพราะว่าเราบ่ได้คิดว่าเฮ็ดหยังคนกะเบิงแหม ผมบอกแล้วว่า สิ่งที่ผู้ชมต้องการถ้ามีสามอย่างนี้คือประสบผลสำเร็จ นี่คือผมคิด บันเทิง ความรู้ แรงบันดาลใจ ถ้ามีสามอย่างเนี้ยนะครับ แม่นบ่อ่า แล้วบานแล้วก็บอกว่า เพราะทุกคลิปที่ลง ถึงจะดูง่ายๆ หรือในคลิปบ่มีหยังมากมาย แต่ทุกคลิปก็คือผ่านกระบวนการคิดที่เรียกว่า คอนเทนต์ หรือการนำเสนอที่เฮาคิดว่านี่ล่ะคลิปของเฮาที่เฮาต้องการให้ท่านผู้ชม อาจจะเป็นคลิปที่มีสาระบ้าง บ่มี อ่า เว้านัวหัวม่วนบ้าง ปะปนกันไป แต่เราคิดว่าเฮ็ดหยังคนกะเบิง เราว่าอันนี้บ่จริง เพราะทุกวันนี้ถึงคนจะมี follow คนติดตามเยอะ ทั้งเฟซ ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะ ถ้าคลิปนั้นไม่มีอะไรน่าติดตามไม่สนุกไม่น่าสนใจก็ไม่มีคนดูเยอะ ยอดวิวก็ไม่ขึ้นครับ เบิ่งดิล่ะ อ่ะ ผมถามว่า สิบ่ให้ตั้งฉายาให้เราว่า Influencer แห่งวงการหมอลำได้จั่งใด อ่า นะ เลาไปก่อนแล้ว เลาย่างไปก่อนแล้วแหม เข้าใจบ่ เป็นผู้บุกเบิกแหม โซเชียลอะ แต่ว่าโซเชียลมีประสิทธิภาพ เบิ่งกระบวนการเลาคิด เบิ่งกระบวนการที่เลาพิมพ์ออกมาติล่ะ อืม ถ้าไม่มีคุณ ถ้าไม่มีคุณภาพ คำว่าคุณภาพบ่แม่นแค่ว่าให้ความรู้อย่างเดียวตามที่ผมได้บอกว่าสามหัวข้อนะครับ สนุกสนานความรู้นะครับ แรงบันดาลใจ อืม แล้วหมอลำ วัตถุประสงค์หลักๆเลยหมอลำคืออะไร ความบันเทิงไง ความสนุกสนานเลยมาแล้วข้อแรก มันสิมีมานี่ เบิกคือแบบแทบทุกคลิปอะ ที่บอสโจเพิ่นเฮ็ดน่ะ ผมให้เลยเก้าสิบเปอร์ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ จะมีความบันเทิง อืม มีความรู้ ถ้าพี่น้องเบิ่งดีๆมันคือความรู้ มันสิมีความรู้แฝงอยู่ แค่สองอย่างในคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ไปคิดเบิ่งเด้อว่าพี่น้องเนี่ย เป็นหยังคือมักเบิ่ง ถามว่าเป็นหยังคือมักเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งครับ แรงบันดาลใจไง หมู่เจ้าฮู้ว่านั่นแหละคือแรงบันดาลใจครับ เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมีความรู้สึกว่าจั่งใดครับ มีแรงเฮ็ดงาน แม่นบ่ครับ มีแรงสู้งาน อุ้ยขนาดน้องอุ๋งอิ๋งผู้น้อยปานเนี่ย ก็ยังกำลังใจดีปานนี้ ยังสู้ปานนี้ อ่ะ นี่แหละคือแรงบันดาลใจ อืม บอสโจ ป๊าด เพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นนอนยามใด เพิ่นคือเฮ็ดได้ แรงบันดาลใจครับ น้องอุ๋งอิ๋งแสดงหน้าเวที พี่น้องเป็นหยังคือยิ้ม คือหัว คือยิ้ม คือเบิ่ง ไอ้ยามเบิ่งน้องเป็นหยังคือยิ้ม ความบันเทิงครับ นี่ที่บอสเพิ่นพิมพ์นี่ก็คือ ความรู้ อ่า เห็นบ่สิแฝงอยู่ในหั้นเด้ ถ้าพี่น้องบ่แยก พี่น้องสิบ่มีทางรู้ดอก เพราะว่าเราหลงเข้าไปแล้ว เออ นี่แหละ ผมบ่แม่นโค้ชดอกครับ แต่ว่ากระบวนการคิดผมมันเป็นแนวนี้นะครับ ผมก็ย่างตามความคิดเลานะครับ ที่เลาสื่อออกมา ผมก็นำมาวิเคราะห์นะครับ ในการดำรงชีวิต ผมบ่รู้ว่าผมสิประสบผลสำเร็จบ่ แต่ว่าผมก็คิดว่าผมคิดดีทำดี พื้นฐานของความดีมันต้องมีอะไรดีๆสักอย่าง อีหลีพี่น้อง อืม แล้วผมไม่เคยไปแซะใคร ผมบ่เคยไปว่าให้ไผ อืม ดีบ่ดีมันอยู่ที่เราคิด เราคิดว่ามันบ่ดี มันก็บ่ดี เราคิดว่ามันดี มันก็ดี อืม มนุษย์เกิดมาตั้งอยู่ดับไป ไม่มีอะไรที่จะทำให้เราคิดว่า เราต้องไปหาความทุกข์ เราต้องหาความสุข สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิมาเว้าจาเรื่องนี้แหละครับ สาระสำคัญ ความเป็นบอสโจ ความเป็นไอดอลครับ ความเป็นผู้นำโซเชียลแห่งวงการหมอลำ Influencer ครับ โชคดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ